สิบทิศ ทั่วแคว้น ทั้งดินแดนไกลๆ
ข้าคือดิน ข้าคือน้ำ ข้าคือลม
ข้าคือไฟ
แล้วน้าผีล่ะ
โอ้โอ้โอ้ยนะนะผีอยู่นี่เอ้ยกว่าจะออกมาได้กระดูกแทบหลุดโอ้โอ้ย
พระกุมารทั้งสี่ ข้าจะยอมให้เจ้า มาล้างอาถรรพ์คำสาปของข้า ไม่ได้
พวกเราชนะพญาเหยี่ยวลุงไฟได้แล้วเพราะว่าธาตุธรรมชาติทั้งสี่
ใช่เพราะว่าดินน้ำลมและไฟไง
เจ้าเจ้าไหนกันนะ
ที่เจ้าเป็นอะไรเจ้าคนธาตุไฟ ที่เจ้าหายไปเนี่ยพวกเราเป็นห่วงเจ้านะ หืมก่อนหน่อยก็ไม่ได้
คือ ข้า ก็ข้าเป็นคนธาตุไฟ ข้าร้อน ข้าไม่ชอบให้ใครกอดข้า
แปลกนะ ธาตุลมกับธาตุไฟน่าจะเข้ากันได้ดี ถ้าเป็นธาตุน้ำอย่างข้าแล้วก็ว่าไปอย่าง เพราะว่า
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
เออเออเออ อย่ามัวแต่ทะเลาะกันอยู่เลยแต่น้าผีบอกตรงๆนะเห็นพระกุมารทะเลาะกันแล้วเนี่ยทำให้น้าผีคิดถึงพระกุมารตอนที่ยังเป็นเด็กๆกันอยู่เลยล่ะ
เออ จริงด้วย พวกเราไม่ใช่เด็กแล้วนี่นา
เออ
ข้าไม่อยากมองตัวเองเลย
ข้าก็เหมือนกัน แต่เพชรราชคงไม่คิดเหมือนข้า หรือเจ้ามั้ง
มัลลิกานารี ตัดใจจากมานพนั่นซะเถอะ พวกเจ้าคงไม่มีวันได้พบกันอีก
แค่คิดว่าจะต้องตัดใจจาก ข้าก็เจ็บปวดยิ่งนัก
ถึงแม้พระมารดาเราจะเป็นมนุษย์ แต่เราก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยักษ์ เสด็จพ่อท้าวกกนาทรงชิงชังมานพทั้งสี่ มีรับสั่งให้เข่นฆ่ามานพผู้ที่จะเข้ามาทำลายล้างอาถรรพ์แห่งจักขิน หนทางจะรอดนั้น ยาก
พี่หญิง พี่หญิงต้องตัดสินพระทัยนะเพคะ ว่าจะอยู่รอความตาย หรือจะสู้กับพญาเหยี่ยวรุ้งไฟ
ว้ายจะสู้กับพญาเหยี่ยวรุ้งไพเหรอเพคะ
แค่หม่อมฉันคิด ขวัญก็บินไปไหนๆไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเพคะ
จะสู้กับมันยังไงล่ะเพคะ
เราเป็นหญิง
หญิงนี่แหละ ที่ทำได้ทุกอย่าง
อุ๊ย
นี่พี่หญิงคิดจะสู้กับพญาเหยี่ยวรุ้งไฟเหรือเพคะ
พี่หญิง
แต่เราจะสู้กับมันยังไง นอกจาก
ความอยุติธรรมใช่อำนาจความชั่วร้ายประชาอุ่นใจ สิทธิ ทั่วแคว้น ทั้งดินแดนไกลๆ
ข้าคือดิน ข้าคือน้ำ ข้าคือลม
ข้าคือไฟ ข้า ก็ข้าเป็นคนธาตุไฟ ข้าร้อน ข้าไม่ชอบให้ใครกอดข้า
แปลกนะ ธาตุลมกับธาตุไฟน่าจะเข้ากันได้ดี ถ้าเป็นธาตุน้ำอย่างข้าแล้วก็ว่าไปอย่าง เพราะว่า
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
เออเออเออ อย่ามัวแต่ทะเลาะกันอยู่เลยแต่น้าผีบอกตรงๆนะเห็นพระกุมารทะเลาะกันแล้วเนี่ยทำให้น้าผีคิดถึงพระกุมารตอนที่ยังเป็นเด็กๆกันอยู่เลยล่ะ <laughs>
เออ จริงด้วย พวกเราไม่ใช่เด็กแล้วนี่นา
เออ
ข้าไม่อยากมองตัวเองเลย
ข้าก็เหมือนกัน แต่เพชรราชคงไม่คิดเหมือนข้า
ข้าจะยอมให้เจ้า มาล้างอาถรรพ์คำสาปของข้า ไม่ได้
พวกเราชนะพญาเหยี่ยวลุงไฟได้แล้วเพราะว่าธาตุธรรมชาติทั้งสี่
ใช่เพราะว่าดินน้ำลมและไฟไง
อืม
ยอดเลย
เจ้าเจ้าใครกันอะ
ที่เจ้าเป็นอะไรเจ้าคนธาตุไฟ ที่เจ้าหายไปเนี่ยพวกเราไม่ห่วงเจ้านะ หืมก่อนหน่อยก็ไม่ได้
คือ
แล้วน้าผีล่ะ
โอ้โอ้โอ้ยนะนะผีอยู่นี่เอ้ยกว่าจะออกมาได้กระดูกแทบหลุดโอ้โอ้ย
พระกุมารทั้งสี่
เจ้ามั้ง
มัลลิกานารี ตัดใจจากมานพนั่นซะเถอะ พวกเจ้าคงไม่มีวันได้พบกันอีก
แค่คิดว่าจะต้องตัดใจจาก ข้าก็เจ็บปวดยิ่งนัก
ถึงแม้พระมารดาเราจะเป็นมนุษย์ แต่เราก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยักษ์ เสด็จพ่อท้าวกกนาทรงชิงชังมานพทั้งสี่ มีรับสั่งให้เข่นฆ่ามานพผู้ที่จะเข้ามาทำลายล้างอาถรรพ์แห่งจักขิน หนทางจะรอดนั้น ยาก